นี่สวัสดีครับ มาพ้อกับสำราญบ้านนาตลาดนัดวัดโคกนี่ครับ ดูหน้าไว้พ่อค้าไส้กรอกแซ่บซิ่งขี้บ่น
ถุงบังถุงบัง
แต่ว่าอร่อยนะ
บังไม่เห็น
อร่อยอร่อยอร่อยนะ นานแล้วเนี่ย <clears throat> ไม่ได้อัพคลิปเลย ไม่ได้อัพคลิปให้ดูเลยโอเค
ถุงบังไม่เห็นหน้า
เอาให้เต็มเตาเลย เต็มเตาเลย
บังลืมว่าเขาสามไม้กับสองไม้เลยนะเฮ้ย
ใครเหรอ
ไม่เด็กน้อยเมื่อกี้มากับพ่อ
เหรอ
พ่อไปซื้อยาดอง เรียกอ้วนอ้วนอ้วนเมื่อกี้
นึกว่าเพื่อนนะ
โอ้โห4 ขวบเองนะ3-4 ขวบ
โอ้ยนี่แซ่บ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 ไม้ละ10 บาทเลยแซ่บไม่แซ่บแซ่บไม่แซ่บก็ดูหุ่นพ่อค้าดิโอ้ย
พ่อค้ากินหมูเด้งพ่อค้ากินหมูเด้ง
ไอหมูเด้งที่ดังๆอยู่เนี่ย
ก็เบาแล้ว drop แล้วไม่ค่อยมีใครไปดู ไม่มันเปิดเทอมมาด้วยแหละ ตอนนั้นปิดเทอมเด็กพ่อแม่พาไปดู
แต่ก็ยังดังอยู่
ไปตั้งแต่ตี 4ตี
ก็ยังดังอยู่นะ
ก็เบาแล้วนะพี่
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลย
เหมือนมันโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ย เหมือนตอนนั้นหมีแพนด้าเลยนะหลินหุ้ยกับอะไรนะปิงปิง
ช่วง
ช่วงช่วงหลินหุ้ยนะก็ดังพัก
ไส้กรอกไม้ละ10 บาทนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเลียงเคียงครัวว่าไป
ที่จะไปตู้มตู้มตอนดึก
ค่ำก็พอได้อยู่เนี่ยเออ
ไม่ถ้ามาไวอะได้น้องมาช้า มาวันนั้นมากิน5 โมงกว่าก็โอเคแต่แบบพอ2 ทุ่มไปแล้วมันจะเงียบไปหน่อยต้องรอย่างรอนะ
โอเค โอเคครับใครอยู่ใกล้ๆก็รบกวนมาอุดหนุนกันช่วยกันแซ่บๆไม้ละ10 บาท ไม่ได้แพงนะนี่ๆไม้ละ10 บาทไม้ละ10 บาทเองไม่ได้แพงโอเคครับ